สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆคนเด้อจ้ะ มื้อนี้ป้าแอมสิพาพี่พาน้องมาจอบเบิ่งคนตึกปลาจ้า
มาดูน้าเนยตึกป่านะคะ
ค่ะ สาวเนยอบอ้วนบ่
<laughs> บึกบึน
สาวเนย
ยกย่อก็ต้องบึกบึนนั่นนี่แหละเนาะ
อืมค่ะ
อุ้ยน้ำคุณหวืดมากเฮ้ยนะ
ค่ะค่ะ มันเอา
โมเมนมันลงหรอบ่
ย่าง มาลงยานี่ เดี๋ยวมาแล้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 ว
นั่น
มาแล้ว คักแล้วพี่น้องเอ้
โอ้
ย
คักคักคัก
ดูแดงแดงสองผักสามผักที่ลงกัน
<laughs> สะดุ้งสองผัก
โอ้ยโอ้ย
เอาออกงาม หลายโผดบ่เนาะ
พี่หมอ
ป่ามันแลนอยู่หั่นน่ะ
มากเนาะคนนี้
นี่
เอาไปเฮ็ดให้ได้เพื่อมันสิถือ ใจอยู่เด้ นั่น อย่าขาดอื้อบ่ถูกบ่ถูก บ่ทนรักมอง
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องพุ่นน่ะยังครึมๆฝนก็รินๆอยู่พายุเข้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งอายผู้แน่พุ่นน่ะ เนาะ อายหมอกอะนะ
มันบ่นะมันบ่เป็นตะตกอีกแล้วมันเบิดหมอกขึ้น
แม่นซั่นบ่ ซ้ำนี้ติ
ข้าวก็งามงามพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียนยาละ
ข้าวงามแฮง
อื้อหือ อื้อหือ
เห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
รีบดูไหน
ย่างอยู่ย่างอยู่
ตื่นเต้น จะดูกับอันนี้ก็ได้ ติดแต่ที่ได้ลงไปนอน
อ้าวนั่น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 
ยายาเขาเป็นตะปวด
บาดมันถือมันก็ถืออยู่ บาดมันถือมันก็ถืออยู่เนาะ
เออ
เอามาเทไหมเฮ้ย
นั่นเหรอคะ
ปลาซิวพี่น้องเอ้ย
แต่บ่เห็นปลาข้อน้อยเด้อ
อืม
เป็น
มาอีกแล้วบ่
โอ้
คัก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 
ปลาขาวปลาขาว
นั่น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  เอาเอาเอา
มันมาค่ะมานั่นนี่แหละ
ตั้งให้มันเจ็บๆมันกัดสิเข้า ขาว ปลายัง ปลายัง เอาตักตักตัก
ตักเอาจะบ่ถึง
บ่ถึงบ่ โอ้ย ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย นั่น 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 โอ้ย ได้จักโตแล้วปลาค่อ บอนอยู่สิได้ เฮ้ย นั่น ว้าย เกือบบ่ทัน
เอากันเถอะ มันก็ปลาเนี่ย
มาแล้วบ่เฮ้ย มาแล้วบ่เฮ้ย
อันนี้ตักไปกับอันเฮ็ดไว้จะไปใส่เบิด
น้ำมันก็ไหลลาดไป
ตอนลงมามันก็จะถึงว่าน้ำมันอยากทัน
น้ำมันยังแห้ง แม่บาดนี่
นั่นเป็นตัว
ปลาขาว
สามตัว ไม่เปลี่ยนชุดแม่
เปลี่ยนนะลุย
ปลาทู
นั่น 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 คักและสวย
ถ้าบ่เอาแบบนี้เพิ่นบ่ได้อันนั้นได้ ก็ต้องมีน้ำจักหน่อยได้เนาะ
โอ้ย ถิ่มสะดุ้งกะว่าแม่นสิซักโหปลาเพิ่นแหละ จุ๊บ จุ๊บ ว้าย อันนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ถึงแล้วประตูแล้ว เออ มาประตูแล้ว
ไปลุย ไปลงไปอยู่นำแม่ยายลัก ส่วนนี้ในลุยลงไปอยู่หม่องแม่ยายลัก
เขาก็ใส่ลง
เด้อ
ก็เอาลงไป
โอ้ คักแท้อันนี้ ปลาสูดใช่ป่ะอันนั้นนะ โอ้ ปลาสูดลงมาเสยเลย ปิดไป เฮากวนน้ำเจ้าหรือเปล่า ว้าว นี่ คัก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  คือบ่ลง จวกแล้ว อุ้ย บ่ทันซ้ำ แล่นออกว่าซั่น โอ้ย ปลาหยังเนาะแล่นออกเนี่ย
ปลาขาวน้อย
แนวใดจึงบ่ทัน
หลุดจนมันลั่นขึ้น
งามแท้ปลานะ มาแล้วบ่ มาแล้วบ่ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วจริงๆ เอา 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 เอาเถอะ
ออกเบิด
มันสิออก
เป็นหอยหลาย
น่ะ มันสิลงอีก ลุยขนาดนั้น ลุย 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 แตกจวกๆ อีกแล้ว
บ่ทันมันได้
มันเป็นแนวใดฮะ
ฮะ
คือบ่ทันฮะ
น้ำมันบ่ทันเนาะ มันก็แล่นคืนบ่คือเช้านี่เนาะ ของเช้านี่น้ำมันลงบ่แฮงนี่
โอ้ สะดุ้งเพิ่นก็ส่งยากเฮ้ย
ยากเลยเนาะของเขา
สะดุ้งขาบ่ทอกัน
อันบ่ทันยกบ่ทันบัดนี้
คัก
เหยียบไปหลายๆ ไปให้คือบ่มีเหยียบ
บางครั้งก็รีแลกซ์บ้าง
รีแลกซ์หลายก็จนบ่มี คือว่าคน
อันนี้คือการรีแลกซ์เลยนี่ อย่างหนึ่งเลยนี่ ปลาขาว ปลาซิว ปลาขาว
มาเลยเจ๊ มาเลยเจ๊
ใส่ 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 ใส่
ทันอยู่บ่เจ๊
ยก ยก ยก
โอ้ย
โอ้ย
บ่ทัน บ่ทัน บอนปลานั้นออกเบิด
แล้ว ทันบ่ นี่ ปลาซิว พอดีหมกเนาะ
ปลาซิวดอกเนี่ยก็หางแดงนะ
น่ะ น่ะ ว้าย ก็สิว่าตัวเดียวนะเด้
เอากะคาหมู่มันเนาะ
สลิดลงแน่ เออ สลิดซะก่อนจั่งเอาเด้อบัดนี้ นั่น
ไปเที่ยวเพื่อน
คือสิมาไวแท้เฮ้ย นั่น
ไปได้ มันต้องไปซื้ออัน
ปลาค่อก็บ่ทัน อันนั้นเอาไหม เอาไหม ไหม
กำลังเบิ่งมันมีบ่คือกันคือปี คือกันแบบนี้
อยู่ หยาบๆ อยู่ ปลานำใส่ครึ่งหนึ่งก็ยังถืกอยู่เนาะ
ไม่นำสองสี
ตึกปลานำสองสี
ถ้าขยายก็ออกหมด
งาม
ถ้ามันตัวใหญ่มันก็ได้บาดเดียวเนาะ
พูด
น่าจะใส่แล้วซุมเพิ่น
เข้าเร็ว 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 เอาเลย ตัก คักคักคัก ตักสวน ตักสวน มาแล้วบ่
จักหน่อยจักหลายก็ของมาแล้วจ้า
มันกำลังลง พุ้นนะ มันเล่นน้ำนำไงลุย บุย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 อยู่ มันเล่นน้ำนะ ปลานะ
นั่นนั่นนั่น มันเป็นอะไร คืออยู่แต่ข้าง
คัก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  มันไปอยู่แต่ทางเทิง
ฟูออกก็ได้ เพื่อลงมาพี้นะ ฟูไปเลย นั่นแหละ ของสะดุ้งหาง ปลาทีสุดยังหาง
โอ้ คักคักคัก ชิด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  บ่ทันอยู่บ่ โอ้
เดี๋ยวปลาเล่นไม่นิดเดียว
นั่น ปลาขาวได้มันเจ็บนะ
ออกไปยาก
โอ้ย สองตัวแล่นมาแม่นหลานหนึ่ง
เฮ็ดหยังออก
สลิดลงมา สลิดลงมา เห็ดปวกหั่นแหละ มันสิออกอีกรอบหนึ่ง ฝนตกแบบนี้นะ
มันหนาวบ่ เจ้าว่า
หืม
มันสิหนาวอยู่บ่เจ้าว่า
หนาว มันก็หนาว มีแต่คนมาขอ โอ้ย นั่น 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 คักแท้ บัดมันมาเนาะ ว่าแต่ฝนตกเป็นหยังปลาคืออันกาคือฮ้อง
มันหากินคือกันนะ
มีดใส่หมอย คำปลาขาวเข้านะ มันบ่ได้ยินคือปลาอันเข็งปลาน่ะเนาะ มันบ่ได้ยินคือปลาอันปลาซิวเนาะ คันเฮ็ดตรงๆ มันสิเข้ามาอยู่องมง สะเลาลงมาให้มันกอนกันเนี่ย เออ มันน่ะอยู่เทิงพู้นเนาะ มันบ่ได้อยู่นำกันเลยปลานะ
ปลาสองพัก
ปลากะสองพักว่าแม่นนั่น
ยุคนี้ละ
ว่าแม่นการเมืองเฮ้ย
มันดับ
ออกเบิดแล้ว บ่ทัน มันสิดับไปไส มันถืดๆ ถืดๆ นี่
หมู่สี่
บุยแล้ว บุยแล้ว
มันสลิดออกไปออกเบิดเด้
มันมีแต่ไปอยู่พักหนังแท้ เข้าแล้วได้น่ะ
ตาบอดๆ ก็ได้สองตัวแล้วเด้
โอ้
เจ้า เจ้า
นั่น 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 นั่น
ขณะมือ
มีคนตึก ทันบ่
นั่น
นั่น คักอันดี
ปลาขาวด้วนๆ ให้เพิ่นแบบยินอยู่
เดี๋ยวมันเต้นหนี
แบบนี้ ลงมา โอ้ยล่ะ อัน ล้วนๆ คือยาย
ทันไหม ทันไหม
นั่น ทันไหม ทันไหม ทันปลาขาวล้วนๆ เหมือนยายไหม
คักเลย คักคักคัก
ใส่ก่อนนะ โคบโคบไม่เจ๊ โคบโคบเลย
นั่น เข้าละบ่ เข้าละบ่ งามเนาะ งามเนาะ
วิธีการหมก
สิเอา ทันบ่ นั่น ปลาสะเดิด ปลาสะเดิดดง
สมชื่อได้เลยนะ ใหญ่บ่ใหญ่กะอิหยังเกาะ
สะเดิด
เออ
แม่นหยังน้อทางนะ ทางนั้นคือซุ่มกันม่วนแท้ โอ้ ของยายมีกระถืกเด้พุ้นน่ะ เออ ปลาขาวล้วนๆ อีกแล้วบ่
<laughs>
ถืกอยู่บ่ยาย บินไป บรรยากาศค่ะ
บ่แดดแต่เอา
นี่แหละ เห็ดออก เบิ่งทั้งเห็ด เบิ่งทั้งปลาโลดเด้อพี่น้องเด้อ
มาเป็นหมู่
อ้าย บ่ได้ทันเต้นออกหั่นนะ สาวลุย
อ้าว คนลีลา
ลุยปุดอีกเด้ เต้นตรงดงออกตัวบักใหญ่หนึ่ง
คือยังลุยปุดอยู่ คือเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง ปลา ปลาอันนี้ละจ้า ปลาซิว ปลาซิว ปลาขาว ปลาสะเดิด ปลาขาว ปลาซิวเนาะ งามคัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ให้ป้าแอมด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ